สวัสดีครับนักศึกษาคลิปนี้จะเป็นคลิป การจำลองการไหลของอากาศ ภายใน cyclone cyclone เป็นอุปกรณ์ทรงกรวยนะครับ ที่มีหน้าที่ นะครับ แยกของแข็งออกจาก แก๊สนะครับโดยแก๊สจะเข้าด้านข้างนะครับแล้วก็จะหมุนวน นะครับ ด้วยแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ของแข็งก็จะเหวี่ยงออกด้านที่ขอบและไหลลงมาด้านล่าง ถูกกับเก็บไปด้านล่างอากาศที่เบาบางกว่าก็จะไหลขึ้นด้านบนนะครับ อันนี้ ถ้าจะคำนวณนะครับก็จะมีสูตร นะครับ ซึ่งสูตรนั้นจะแปรผันไปตาม งานที่ใช้เช่น ความเร็วก๊าซนะครับแล้วก็ของแข็งที่ทำการดัก อาจารย์เอาภาพ และสมการนะครับอ้างอิงมาจาก เอกสารตำราของคุณ ลินจังหวังนะครับ <coughs> เรามาเริ่มกันเลยนะครับเราเริ่มทำ cyclone กันก่อน นะครับมาที่ New มาที่ Part นะครับ อาจารย์จะสร้าง cyclone จาก Front Plane นะครับให้นักศึกษาทำตาม เรายังไม่ต้องการ ความ แม่นยำจากการคำนวณนะครับให้เราวาดรูป โดยคร่าวๆก่อนนะครับ คือกาวนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ อาจารย์จะ ให้ไดมิเตอร์นะครับ ของถังเนี่ย ประมาณ1เมตร นะครับดังนั้นรัศมีก็จะเป็น500มิลลิเมตรนะครับ อาจารย์จะสร้างเนื้อ ชิ้นงานจากภาพโดยการ Revolve นะครับมาที่ Feature มาที่ Revolve Boss Base นะครับตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่แกนที่จะทำการหมุนนะครับ คลิกถูกเป็นการยืนยันแล้วก็จะได้ รูปทรงกรวยขึ้นมา ซึ่งเป็นรูปร่างของ cyclone ที่จะมีทางออกนะครับ แล้วก็ด้านล่าง จะเป็นถังเก็บของแข็งนะครับ เรายังขาดท่อทางเข้า <coughs> ให้นักศึกษากด Ctrl 1นะครับ เพื่อมาที่ View Front แล้วก็ มาคลิกนะครับ ตรงนี้นะ Front Plane คลิกหนึ่งครั้งนะครับ Plane จะปรากฏขึ้นเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับหมายความว่าเราจะวาดรูปใน plane นี้ นะครับแล้วก็ขยาย มาที่สเก็ตนะครับวาดรูปสี่เหลี่ยม วาดจากมุมของงานนะครับ กะเอานะครับกะเอา ถูก ไปที่มุม isometric นะครับ ทำการ extrude นะครับ extrude boss base ขึ้นมา แล้วก็คลิกลูกศรลากเลยนะครับลากเลย กะเอานะครับว่ายาวเท่าไหร่ดี นะ เราก็จะได้รูปร่าง cyclone แล้วแต่ยังตันอยู่ นะครับ cyclone จะเป็นผนังบาง นะครับเป็นอุปกรณ์ที่มีผนังบาง มีท่อทางเข้าคือตรงนี้แล้วก็ท่อทางออกคือตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะทำการเจาะให้มันกลวงนะครับโดยการใช้คำสั่ง shell นะครับ อาจารย์ต้องการให้ผนังมันบาง3 มิลนะครับ ก็มีขายทั่วไปนะครับเป็นสแตนเลส3 มิลนะครับ แล้วก็พื้นผิวทางเข้า และพื้นผิวทางออกนะครับ เราจะเจาะมันเข้าไป นะครับถังเราก็จะกลวงแล้วกลวงจริงหรือไม่ ให้นักศึกษามาที่มุมมอง แบบผ่านะครับตรงนี้นะ แล้วมาติ๊กเลือก ทิศทางการผ่านะครับว่า มันกลวงจริงไหมลองลากดูนะครับ ก็แสดงว่ามันกลวงแล้ว นะครับ control อาจารย์ control 4 <coughs> เป็นมุมมอง right view จากหลักการการสร้าง cyclone นะครับถ้าเรา ทำอย่างนี้เนี่ย อากาศกับของแข็งบางส่วนมันจะหลุดลอดออกไปก็คือมันเข้ามาแล้วมันก็จะวิ่งออก ไปด้านบนเลยก็มีนะครับ ดังนั้น จากหลักการเนี่ยควรที่จะ มีท่อ นะครับที่เป็นท่อทางออกเนี่ยมีบางส่วนโผล่เข้ามาด้านใน ให้ต่ำกว่าทางเข้านะครับ เราก็จะวาดท่อนี้ใหม่ แล้วก็ปิดมุมมองผ่านนะครับ มาที่ มุมมอง top view ขยายให้เห็นขอบของท่อนะครับที่แค่เป็นเส้นสีฟ้า ให้เป็นพื้นที่สีน้ำเงินนี่นะครับ แล้วก็มาที่สเก็ต นะครับมาที่วาดรูปวงกลม นะ ก็วาดรูปวงกลมให้มีขนาดเท่ากับท่อ ทางออกที่เราวาดไว้แล้ว เพื่อดูมุม isometric นะครับ ผ่าด้วยดีกว่านะให้มันดูง่ายนะครับ มามุมมองแบบผานะครับ จากนั้นมาที่ Feature มาที่ Extrude นะ มาที่มุมมอง เอาใหม่นะครับ มาที่มุมมอง Right View ก่อนนะครับ เราจะได้ให้มันเห็นว่าท่อโผล่เข้ามาด้านใน ต่ำกว่าทางเข้า ต่ำกว่าท่อทางเข้านะครับ มาที่ Extrude นะครับ ปรับทิศทางนะครับ กดตรงนี้นะ ปรับทิศทาง แล้วก็ลากนะครับ เลื่อน ให้ต่ำกว่าทางเข้านิดนึงนะครับ คลิกถูก เราก็จะได้ท่อตันมา 1ท่อนะครับ เป็นท่อทางออกของอากาศ ให้เราทำการเจาะใหม่นะครับ ให้มันกวงโดยมาที่เชล ความหนา3 มิลเหมือนกับถังนะครับ มาที่ทางออกนะครับ ด้านหนึ่งแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้คลิกพื้นด้านล่าง1ครั้งนะครับ แล้วก็กดถูกนะครับ Ctrl 7 มา Isometric แล้วก็จะให้เห็นได้ว่า ท่อ cyclone เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดมุมมองไป ก่อนที่เราจะเซฟเราต้องระบุว่าเราใช้วัสดุอะไรทำ cyclone นะครับ มาที่ Material นะครับ กดขวาไปที่ Edit Material ให้เลือกที่ Stainless Steel นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เลือก Stainless Steel มาที่ Apply นะครับ แล้วก็กดปิด จากนั้นก็เซฟงานนะครับ เซฟ อาจารย์ตั้งชื่อว่า cyclone นะครับ cyclone กดเซฟไว้นะครับเราจะเข้าสู่เมนู สู่ฟังก์ชันการทำงาน Simulation แบบ Flow Sim นะครับ มีการไหลในอุปกรณ์นะครับ จะต้องมีแถบเมนู Flow Simulation ให้เห็นนะครับ ถ้าใครไม่มีให้มาที่ Add-in นะครับ Add-in อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะรูปเฟืองกดลูกศรนะครับ ก็จะมีไอคอน Add-in ขึ้นมาให้เรากดนะครับ เป็นแถบขึ้นมา แล้วก็มาลากนะครับ ลากดูมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ มองหาคำว่า SolidWorks Flow Simulation นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ไอคอนหรือแถบเมนูพวกนี้นะครับจะโผล่ขึ้นมา ให้เรามากดที่ Flow Simulation เป็นการเริ่ม นะครับ เป็นการเริ่ม กำหนดรายละเอียดในการ Simulation มาที่ Wizard นะครับ กดที่ Wizard มาตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์เป็น cyclone กด next เลือก หน่วยนะครับ หน่วยที่ประเทศไทยส่วนใหญ่ใช้นะครับ ประเทศเรานะครับ ก็จะใช้หน่วย SI ก็คือ เมตร กิโลกรัม แล้วก็วินาที second นะครับ กด next เป็นการไหลภายในนะครับ internal กด next แก๊สที่ใช้นะครับ ให้นักศึกษานะครับ มากดที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้หนึ่งครั้ง จะขึ้นแก๊สต่างๆให้เรา นะครับ ในที่นี้เราจะเลือกแอร์ ด้านล่างนี้ยังเป็นสีเทาอยู่ การเลือกก็คือ double click นะครับ ตรงที่สีเทาก็จะปรากฏมีคำว่าแอร์ขึ้นมานะครับ เป็นแก๊สตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กด next กด next นะครับ อันนี้เป็นการกำหนดงาน รายละเอียดอย่างง่ายนะครับ กด yes นะครับ ก็จะขึ้น ขอบเขต boundary ในการพิจารณาในการคำนวณขึ้นมานะครับ ทีนี้คำสั่งจะให้เราทำงานในขั้นตอนต่อไปก็คือ ขั้นตอนที่เรียกว่า create lid นะครับ เป็นรูปร่างของ ฝาปิดรูนะครับ หมายความว่าโปรแกรมให้เราปิดฝา ทางเข้าทางออก จะมีทางเข้าทางออกกี่ทางกี่รู เข้าหนึ่งรูออกสองรู เข้าสองรูออกหนึ่งรูก็ตามแต่นะครับ เราจะต้องปิดรูนั้น ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขยายมาที่ขอบการปิดรูก็คือมาที่ขอบนะครับคลิกที่ขอบหนึ่งครั้ง มันจะปิดรูให้เราเองอัตโนมัติ นี้เรามาปิดรูทางออกนะครับ ขยายขอบให้เห็นชัดเจน คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะปิดให้เราอัตโนมัติ จากนั้นก็กดถูกครับ กด yes กด yes นะครับ ก็ เป็นการกำหนดนะครับ ทางเข้าและทางออก ว่ามันมีกี่ทาง ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่ามันมีขอบตรงนี้ขึ้นมา ทำให้เราอาจจะดูเคืองตานะครับ ให้เราปิดตรงนี้ได้นะครับ มาที่ computational นะครับ domain ตรงนี้นะครับ กดคลิกขวานะครับ มาที่ hide นะครับ กด hide หนึ่งครั้งเนี่ยกรอบก็จะมา แต่ถ้ากดโชว์กรอบ ก็จะมาพูดผิดนะครับ ถ้ากดโชว์เนี่ยกรอบจะมา แต่ถ้ากด hide กรอบก็จะหายก็จะดู สบายตาขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการกำหนดขอบเขต การไหลของอากาศที่จะไหลเข้า และไหลออกนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ กำหนดนะครับ เราจะมามุมมองแบบผ่านะครับ เลื่อนให้เห็นฝาปิดด้านใน ของทางเข้านะครับ ก็ติ๊กถูกนะครับ จากนั้นมาที่ boundary condition นะครับคลิกขวาที่ boundary condition นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ มาที่ boundary condition คลิกขวา กด insert boundary นะครับ เส้นสีฟ้าไอ้แถบสีฟ้านี้มันจะเป็นการให้เรากำหนด ผิวทางเข้านะครับ แล้วก็มาติ๊กผิวทางเข้าตรงนี้ ด้านนี้ก็จะขึ้น face ขึ้นมานะครับ เป็น face ที่หนึ่ง เงื่อนไขตรงนี้สำคัญนะครับ เราต้องรู้ว่า ท่อที่เรากำหนดเนี่ยเป็นทางเข้าก็คือ inlet ผมจะกำหนดให้เป็น inlet velocity ก็คือ เป็นการไหลนะครับ ไหลเข้าด้วยความเร็ว นะครับ เป็นความเร็วนะครับ มันจะมี mass flow เรียกว่ามวลไหล volume flow นะครับ อัตราการไหลนะครับ ที่สำคัญนะครับ เมื่อเรากำหนดความเร็วแล้ว ตัวโปรแกรมจะขึ้น V ขึ้นมานะครับ V หรือ velocity นี้ เราจะต้องมาใส่ตัวเลขก็คือความเร็ว แล้วก็กำหนดไปที่เอา 20 นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะขึ้นรายละเอียดให้เราตรงนี้ว่าอากาศไหลเข้า 20 เมตรต่อวินาที นะครับ แล้วก็มาที่มุมมองแบบผ่าอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราต้องเลื่อนมุมมองผาให้เห็นพื้นผิวด้านในของทางออกนะครับ กดถูก เลื่อนให้เห็นพื้นผิวด้านในทางออกนะครับคือตรงนี้นะ มาที่ boundary condition อีกครั้งหนึ่งคลิกขวา insert boundary condition นะครับ ทีนี้มันเป็นทางออกนะครับ ตรงสีฟ้านี่นะ ต้องมาติ๊กท่อทางออกนะครับ ตรงนี้นะครับ และต้องมาบอกมันว่านะมันเป็นทางออก ก็คือ outlet velocity ตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไป ส่วนความเร็วนั้นเราให้โปรแกรมคำนวณให้นะครับ ความเร็วทางออก แต่เราต้องมาติ๊กตรงนี้เพิ่มเติม เพราะว่ามันคือเราจะกำหนดให้มันไหลออกสู่ความดันบรรยากาศนะครับ ต้องมาติ๊กตรงนี้ให้ขึ้นแถบ จากสีขาวนี้นะครับ ติ๊กให้มันขึ้นเป็นสีเทานะครับ ความหมายคือ ไหลไปสู่ความดันบรรยากาศนะครับ ก็ติ๊กถูกนะครับ ก็จะขึ้นลูกศรสีน้ำเงินให้เห็นนะครับ เป็นสองทิศทางก็คือ ลูกศรออกก็คือเป็นการไหลออก มีลูกศรเข้าก็คือมันมีแรงดันบรรยากาศต้านทานอยู่นะครับ ปิดมุมมองผาไปก่อนนะครับ จากนั้นเรามาที่ goal หรือจุดมุ่งหมายที่เราจะทำการวัดนะครับทำการวิเคราะห์ ให้เรากดที่คลิกขวาที่ goal นะครับ กดที่ goal คลิกขวาที่ goal หนึ่งครั้ง มาอาจารย์คลิก global goal นะครับ ก็คือ global ก็คือรวมทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊กถูกตรงนี้สองอันนี้นะครับ เนื่องจากว่า goal เนี่ยมันมีให้เราเลือกเยอะมาก เช่นให้วิเคราะห์เป็นจุด วิเคราะห์เป็น surface goal volume แล้วก็กำหนดด้วยสมการหรือ equation นะครับ แต่เราเลือก global ก็คือเลือกวิเคราะห์แบบภาพรวมนะครับ จากนั้นมาที่ Math นะครับ คลิกที่ global math global math นั้นก็คือความละเอียดในการวิเคราะห์นะครับ ตัวเลข1กับเลข7นี้ ถ้าเลขมากนะครับ ก็คือวิเคราะห์ขั้นละเอียดสูงนะครับ เอาที่โปรแกรมให้เรามานะครับ ก็คือ3นะครับ ติ๊กถูกไว้นะก็ถือว่ากำหนดไปที่3นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปที่ result ผลนะครับผลที่จะแสดง ครับ ที่ result นะครับให้ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแถบเมนูมาอีกเยอะแยะเลย นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาที่ Go Plot ก่อนนะครับ ก็คือ สิ่งที่จะแสดงนะครับ แล้วก็คลิกขวา มาที่ Go Plot นะครับคลิกขวาที่ Go Plot แล้วก็เลือกที่ All ครับติ๊กถูก นะครับ จากนั้นมาที่ Flow Trajectory แต่ก่อนที่จะไป Flow Trajectory เราจะต้องมาดูมุมมองแบบผ่าก่อน ให้เห็นพื้นผิวด้านในของทางเข้านะครับ เพราะว่าที่คำสั่งนี้จะต้องกำหนดจุดที่มันจะ ทำการ ไหลให้เราเห็นนะครับเป็นจุดที่เริ่ม มาที่ Flow Trajectory คลิกขวานะครับ Insert แถบสีฟ้านี้ให้เรามาติ๊กที่พื้นผิวตรงนี้นะครับเป็นพื้นผิวด้านในของทางเข้า นะครับหนึ่ง ติ๊กแล้ว20นี้คือจำนวน streamline ที่จะแสดงนะครับ ไปคือ ลักษณะเส้น streamline ที่จะไหลให้เราเห็นนะครับ ตัวนี้ 0.02 เมตรนี้ก็คือขนาดของ element หรือ ตัวไปนะครับ เราก็เอาตามนี้ไปก่อนแล้วค่อยแก้ไขทีหลังได้กดถูกนะครับ จากนั้นมาที่ run เพื่อทำการคำนวณนะครับ ที่ด้านล่างก็จะเกิด ตัว นี้ขึ้นมานะครับแสดงการคำนวณนะครับ ฟินิชแล้วก็ ย่อลงนะครับ มามุมมองแบบผ่านะครับลองดูนะครับเอาสักให้เห็นครึ่งหนึ่งนี่นะครับ กด Ctrl 7จากนั้นเราก็จะมาที่ Flow Trajectory 1 นะครับ คลิกให้เกิดแถบสีน้ำเงินแล้วก็คลิกขวา กด Play นะครับ เพื่อที่จะแสดงเส้นทางการไหลของอากาศใน cyclone นะครับ นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราปิดมุมมองแบบผ่านะครับ มันจะเป็นการ มันจะทึบนะครับ เส้นมันจะแสดงอยู่ด้านในเรามองไม่เห็นนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะ ให้ เราเห็นการทำงาน นะครับ เราก็จะมา กำหนดให้วัตถุหรือ cyclone เนี่ยโปร่งใส ให้เรามาที่ Flow Simulation นะครับ คลิกลูกศรตรงนี้ มาที่ Transparency หรือ การกำหนด ความโปร่งใสของงานนะครับ ถ้า0ก็คือทึบนะครับ ถ้า1ก็คือโปร่งใส นะครับ เราก็เลือกสัก 0.75 นะครับ หรือประมาณนี้ก็ได้นะครับ กดโอเค cyclone หรือวัตถุก็จะโปร่งใสขึ้น นะครับ ตอนนี้ มันเป็นแบบ streamline เป็นแบบ ไปนะครับ เราสามารถแก้ไขให้มันดูสวยงามกว่านี้ ให้ดูง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับ เรามาที่ Flow Trajectory 1 นะครับ คลิกให้ขึ้นสีน้ำเงิน คลิกขวา มาที่ Edit Definition นะครับ เราก็มาเลือกเป็นการแสดงแบบ Arrow นะครับ ลองดู Arrow จาก 20 อันต่อพื้นที่แล้วก็มาเป็นสัก 40 นะครับ กดถูกนะครับ ดังนั้น Streamline เส้น Streamline ก็จะเปลี่ยนเป็น Arrow เราก็จะเห็น นะครับ การไหลของอากาศได้อย่างชัดเจน ที่การมองตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ การแสดงความดันนะครับ pressure นะครับ สี จะเป็นตัวบ่งบอกว่า มันอยู่ที่ pressure ที่กี่พาสคาลนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะดู ความเร็วของอากาศ ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ ตรง pressure ตรงนี้นะครับ ติ๊ก แล้วก็มาเลื่อนมาที่ velocity นะครับ แล้วก็กดถูก สีก็จะ ดูได้ตาม แถบนี้ว่าแต่ละสี บ่งบอกถึงความดัน เป็นความเร็วนะครับ เป็นความเร็วนะครับว่า สีแดงสีเหลืองเนี่ยความเร็วประมาณเท่าไหร่นะครับ เราไม่ชอบ streamline แบบลูกศรนะครับเราก็ มาที่ Flow Trajectory ใหม่นะครับมาที่ Edit Definition อาจารย์ลองเป็น Sphere หรือเป็นวัตถุวงกลมนะครับเป็นเม็ดกลมๆก็ติ๊กถูกนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะการแสดงแบบ streamline แบบจุดวงกลมขึ้นมานะครับให้เห็น อันนี้เป็นการวิเคราะห์อย่างง่ายนะครับ เนื่องจากว่าอากาศมันไหลเข้ามาเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ แต่ตัวอากาศเนี่ย ที่เบาบางเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้ามันมีฝุ่นหรือของแข็งที่ปนมากับอากาศมันก็จะโดนเหวี่ยง นะครับแล้วก็ไหลลงด้านล่าง นะครับ อาจารย์ก็ขอจบนะครับ การ วิเคราะห์การไหลของอากาศใน cyclone อย่างง่ายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ